โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา และโรงเรียนแกนนำเรียนร่วม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขต1ในปีการศึกษา 2566 มีโรงเรียนในเครือข่าย เรียนรวมจำนวน 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านวังม่วง โรงเรียนเด่นวิทยา และโรงเรียนบ้านหนองแขม บริหารงานโดย นางอัญชันครุฑแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 215 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 30 คน ผลการดำเนินงานการบริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ด้านงานวิชาการ 1. การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนในเครือข่าย จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกัน โดยยึดองค์ประกอบของหลักสูตร ตามหลักสูตรแกนกลาง ทั้งระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับปฐมวัย จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ร่วมกับสพปตากเขต1และมีการปรับปรุง พัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ชุมชน จัดทำสรุปรายงานผลการใช้ และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาต่อหน่วยงานต้นสังกัด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ SLC School as Learning Community โดยมีบุคลากรภายนอก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามแนวทางห้องเรียนเพลินรูม เพื่อยกระดับห้องเรียนให้เป็นห้องเรียน High Functional Classroom จัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม ส่งเสริมความสามารถ ทักษะชีวิต ด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ เทคโนโลยี โดยสอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา การใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และระบบอินเทอร์เน็ต ที่สนับสนุนการเรียนรู้ที่หลากหลายของผู้เรียน มีโครงการส่งเสริม สนับสนุนครูผู้สอนในการผลิต จัดหา และพัฒนาสื่อ แพลตฟอร์มดิจิทัล ที่สนับสนุนการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย จัดทำร่างระเบียบ การวัด และการประเมินผลการเรียน บันทึกผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนทุกรายวิชา การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียน ให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ และนำผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนไปพัฒนาผ่านกระบวนการ SLC School as Learning Community การส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย วางแผนการดำเนินการ และพัฒนาระบบการประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษา ภายใต้ SHIP Model โดยบุคลากรในสถานศึกษา มีการกำกับ ติดตาม และดำเนินงานจากผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการรายงานผลการประเมินตนเอง อยู่ในระดับดี การขับเคลื่อนกระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง ส่งเสริมให้คณะครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพในชั้นเรียน ผ่านกระบวนการ SLC School as Learning Community สนับสนุนการสร้างและพัฒนาเครื่องมือนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการสรุปรายงานผลการใช้นวัตกรรมอย่างสม่ำเสมอ การขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย มีโครงการนิเทศภายใน และปฏิทินการนิเทศ ตามกระบวนการ PLC สรุปและรายงานผลการนิเทศในสถานศึกษา และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง บริหารงานบุคคล 1. การวางแผนอัตรากำลัง โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วงและโรงเรียนเครือข่าย มีการประชุมวิเคราะห์ วางแผนกำหนดอัตรากำลังร่วมกัน จัดทำข้อมูลภาระงานการสอน จำแนกเป็นรายวิชา ตามวิชาเอก ให้เหมาะสมกับจำนวนครู และบุคลากรทางการศึกษา 2. การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย ร่วมกันปรับปรุงการกำหนดตำแหน่ง การขอเลื่อนวิทยาฐานะ การขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขตำแหน่งวิทยาฐานะ มีการจัดทำแผนส่งเสริมพัฒนาศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ วินัยและการรักษาวินัย โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย ส่งเสริมให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับวินัย การรักษาวินัย และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ 4. การสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย ดำเนินการสรรหา คัดเลือก บรรจุแต่งตั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการสรรหา ในรูปแบบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานบุคคลไว้อย่างชัดเจน การบริหารงบประมาณ 1. การบริหารงานการเงินตามแผนการใช้จ่ายเงิน โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนในเครือข่าย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีร่วมกัน มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ ให้สอดคล้องกับนโยบาย มีการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปตามแผน โดยมีการกำกับ เร่งรัด ติดตามการใช้เงิน มีการสรุปวิเคราะห์ความคุ้มค่าความเหมาะสมของการใช้เงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการนำเสนอผลการวิเคราะห์ไปใช้ในการบริหารงานการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านระบบแอคตากวัน การบริหารการเงินและการบัญชี โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วงและโรงเรียนในเครือข่าย มีการจัดการทำหลักฐาน การรับเงินจ่ายเงินครบถ้วน ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บหลักฐานทางการเงินอย่างเป็นระบบตามระเบียบของราชการ มีการกำหนดวิธีการควบคุมและตรวจสอบระบบงานการเงิน ทางด้านการรับเงิน การจ่ายเงิน จากผู้ที่มีอำนาจ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายกำหนดได้อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ผ่านระบบแอคตากวัน การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย มีการจัดซื้อจัดจ้าง ปฏิบัติครบตามระเบียบและถูกต้องทุกขั้นตอน โรงเรียนได้รับการตรวจสอบทางด้านการเงินบัญชี พัสดุประจำปี จากหน่วยงานต้นสังกัด มีการจัดทำบัญชีวัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สินอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี พร้อมรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีให้หน่วยงานทราบ มีการจำหน่ายสินทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้งาน หรือครุภัณฑ์ที่ชำรุดเสื่อมสภาพตามที่กวพ.กำหนด บริหารงานทั่วไป 1. การพัฒนาระบบเครือข่ายและข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารการจัดการ มีระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อวางแผน มีระบบฐานข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีระบบโครงข่ายสื่อสาร โทรคมนาคม ที่สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย การดูแลอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย ร่วมกันกำหนดโครงการ และวางแผนบริหารจัดการ ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ เช่น ห้องสมุด ICT สนาม BBL สวนเกษตรพอเพียง อาคารปฏิบัติการต่างๆ รวมถึงสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา จัดบรรยากาศในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่นห้องเรียนเพลินรูม ให้มีความสวยงาม สะอาด เป็นระเบียบ และปลอดภัย อย่างสม่ำเสมอ การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย ร่วมกันวางแผนบริหารการจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา โดยสร้างความเข้าใจและมอบหมายงานแก่ผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีกิจกรรมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมด้านการดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัย เช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติด โรงเรียนได้รับรางวัลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง จากเขตตรวจราชการที่ 17 ประจำปีการศึกษา 2566 สัมพันธ์กับชุมชน โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง และโรงเรียนเครือข่าย มีโครงการและกิจกรรม สร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน รวมทั้งภาคีเครือข่ายทางการศึกษา เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรม Open House การเข้าร่วมกิจกรรม และประเพณีวันสำคัญของชุมชน เป็นต้น รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากชุมชน องค์กรภาครัฐ และเอกชน ในการสนับสนุนโรงเรียนในด้านต่างๆ เช่น การให้ความอนุเคราะห์แหล่งเรียนรู้ การดูแลความปลอดภัย สนับสนุนทุนการศึกษา และการจัดกิจกรรมต่างๆ การส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตยในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วงและโรงเรียนเครือข่าย ร่วมกันดำเนินกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตยในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการการมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย มีการสรุปรายงานผลการดำเนินการ เช่น กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน เป็นต้น งานสารบรรณธุรการ โรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วงและโรงเรียนเครือข่าย มีการจัดการระบบการจัดทำทะเบียนหนังสือรับส่งที่เป็นปัจจุบัน มีระบบการสื่อสารและรายงานกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานสารบรรณให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานธุรการเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ศึกษาคือการสร้างคนให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็น มีลักษณะนิสัยจิตใจที่ดีงาม มีความพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อตนเองและสังคม มีความพร้อมในการจะประกอบอาชีพสุจริตได้ ดังนั้นการบริหารสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดการศึกษาที่มีคุณภาพเช่นกัน